ก็ไอ้ร้านอาหารตามสั่งข้างๆเขาทำใส่
ร้านอาหารตามสั่งข้างด้วย
ได้ 2 ปี เย็บผ้าร้านเย็บผ้าใกล้กัน
โอ้ทำไมเขาทำใส่เราอะ
อิจฉากัน
อิจฉาเจ้าตายหาแล้วอิจฉาในความสวย มานี่
พนมมือหลับตาสนิท
ถอยไปนิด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 นึงโอเคได้ระยะสังหารแล้ว
อ่ะ
โอเคหลับตาห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมไอ้ผี เข้าใจไหม แม่กูโอ้ยปวดหลังเหลือเกินผีขี้คอหรือเปล่าไม่รู้ หลับตาไว้อีเหรอ ถ้าผีได้ยินเสียงกูแล้วก็จงออกไปซะนะอย่าดื้ออย่าฝืน อิติปิโสภควายะมาราชาโนทเวสโนมนังสุขังโตนะโมวุฒายะออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะออกมาปีศาจออกมา ผีออกมาหลุดมาออกมา ออกมาดึงออกมาออกมาเฮ้ยออกมาหมดออกมาออกมา ออกมา
โอ้ย
ออกมามึงอีผีออกมา ออกมา ออกมา ออกมาออกมาอีห่า มึงจะอยู่ทำไมเนี่ยกับ
โอ้ย
มนุษย์เนี่ย มึงจะไปไม่ไป
เฮ้ย เจ็บนะ
จะไปไม่ไป
โอ้
ไป ไปซะไป
โอ้
ไป ไปนี่แค่เบสิกนะอย่าให้กูล้มลงนอนแล้วก็ตีมึงนะอีห่าจะไปไม่ไป นะ นี่กูคุยอยู่ก่อนนะอีห่า ไปยัง ออกไม่ออก ไป ไป ไม่ไอ้อีห่าไม่เห็นแรงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นอสุราก็ไม่ออกเฮ้ย เอ้ย มันออกไป ผี ไป ไปสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะเวสุวรรณวุฒังสักขะพาวุฒังออกให้หมดนะที่ทำใส่สักขะพาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะพาวุฒัง
โอ้ยตาย
สักขะพาวุฒังมึงตายแล้วอีสัตว์สักขะพา
ตายเจ็บเจ็บ โอ้ยตายแท้
ไป ไป นะโอ้ยนรกได้ยินแล้วเนี่ยมารับมันไปซะอีห่าผีนะ เฮ้ย
ตายใจขาด
ไป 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 สักขะพาวุ
เอ๊ะโอ้ยโอ้
ธัง โอ้
ย
ยหางตีนกูไอสัตว์รถไฟ โอ้ย อีห่า ไป ไป ไปเลยไป ไปหมดไป ไป ไป ไป
โอ้ยตายตายตาย
อีสัตว์มึงตายแล้วอีเหี้ย มึงจะตายเหรอ
โอ้ยปวด
กลับไปเลยนะกลับไปหานายมึงนู่นนะ ให้นายมึงเจ็บปวดรวดร้าว ทรมานกายนะ ไป หวยหวนออกมา
โอ้
นรกชอบร้องหวยหวนเยอะๆแม
ย โอ่้ยแสบแสบปวดแสบปวด
มันก็โอ้ยมันก็แสบสิฮะไป ทางออกให้หมดโอ้ย อยู่กับเขาไอ้หอกหัก ไป ไป ไปนะ ไป ไป ออกไป ไป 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 หลุดไปหมดหลุดไป ไป
โอ้ยแสบปวดโอ้
ปวดก็ออกไปสิจะอยู่ทำไมนะอีหอกหัก
ย
อืมอืม
โอ้
อืม
ย
อืม
โอ้ย
ดื้อจังอีสัตว์
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เจ็บก็ออกสิอีห่า
โอ้ ยเจ็บ
อื ม อืมอืม อยู่ทำไม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ฮะอีห่ามึงจะอยู่ทำไมนะฮะกับเขาเนี่ยออกไป ไป ไปซะ ไป ออกไป อีสานช่างชื่นใจกูยิ่งนักเอ้ย เอ้ย เอ้ย ทรมานธรรมดาละ หลุดออกไป หลุดไป หลุดไป หลุดไปเลยหลุดไป หลุดไป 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 หลุดไป
โอ้ตายแล้ว
มึงตายแล้ว มึงตายอยู่แล้วอีสัตว์ มึงลืมตายหรือไงอีห่า มึงรู้ว่ามึงตายแล้วหรือไงไป
โอ้ยแสบร้อ
ร้อนแน่นอน
น
อะไร
ตายแล้ว
โอ้ยตายหลายรอบแล้วอีสัตว์ โอ้ยอีเหี้ยมึงจะโดนกูกระทืบปะเนี่ยมึง เอ้ย เวน จะเอาอะไรกับมันนะอีห่า ฮะ อีหอคักเป็นลูกเลยสัตว์ท้องเลย เฮ้ย
เอ้ย
เอง
อ้ายแสบ โอ้ยจะมาไหวแล้ว
ออกเลย
โอ้ยตาย
ตาย
ตายโอ้
ตาย
ย
ตายตายหลุดไปหลุดไปหลุดไป
แสบโอ้ ยแสบแสบ
หลุดไป หลุดไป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 เว้ย เวสสุวรรณวุฒังเวสสุวรรณวุฒัง
แสบ
สุวรรณวุฒังเวสสุวรรณวุฒังเวสสุวรรณวุฒังสุวรรณวุฒัง สุวรรณวุฒัง เวสสุวรรณวุฒัง วุฒัง วุฒังเวสสุวรรณ สุวรรณ วุฒัง เออ มีมาแล้วออกไปหมด ไปยังอ่ะ ไปไม่ไป ไปเปล่าเอานี้เราคุยกันแล้วละ เอาเนี้ยกูหวดจะน่วมแล้วไปเปล่า เฮ้ย
เจ็บ
เออคุยกันอีเหี้ยไปเปล่า จะไปไหมไอ้ผี ฮะ ไปไม่ไป ฮะอีหอคัก
มันไม่บอกอาจารย์แต่มันเจ็บร้อน
โอ้เจ็บร้อนอีเหี้ย
มันร้อน
ร้อนอีกโหอีสัตว์เลยร้อนรุ่มกายา
มันร้อน
โอ้ย มึงได้ร้อนแน่มึง อยู่ไม่ได้นะผี ฮ้อน ภาษาอะไรวะฮ้อนอีสาน ฮ้อนเหรอได้แต่มึงได้หนาวไอ้เหี้ยลากไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงร้อนแน่ มึงตายโอ้โห ไอ้สัตว์มึงตายแน่แหละไอ้เหี้ย มึงได้ตายอีกรอบแน่อีเวน ไป แหมไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหไอ้ดิ้นจับไว้โอ้ยฮ้อน
หายใจบ่ออก
ไม่ออก
ขอนั่ง ก่อน ขอนั่งก่อนหายใจบ่ออก
ไม่ต้องนั่งเนิ่งแล้วอีกฮะ เอาไปลุกไป โอ้ยไปอีเวน ยก ตายแน่เลยอีห่าออกไปให้หมด เออนะอ้วกไปอีสัตว์ เอาดุนหลอกทองลูกไปเลยนะ เออเนี่ยแหละไปหมดอีห่า เวนนี่ โอ้โหไอ้สัตว์คานั้นเอาไป ลูกไป ไอ้ห่ากี่คิวแล้วนี่102อ่ะ โอเค